สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาได้เว้า มาได้หัว มาได้ชมคลิปตลกตลกน่ารักนะคะ ของก้องวายุแล้วก็คุณครูชินจังนะคะ จ้ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือผู้จัดการโบ๊ทนะคะทุกคน ทุกคนมาฟังคอมเมนต์กันค่ะว่าสามคนนี้เพิ่นไปเฮ็ดอีหยังอยู่ไส เพิ่นคอมเมนต์ว่าจั่งใดแหน่เนาะค่ะเนาะ ล่าสุดค่ะ เพิ่นแต่งโตเป็นนักเรียนค่ะพี่น้อง แล้วก็แต่งหน้าตาตลกเนาะ ไปเดินห้างค่ะพี่น้อง จะให้พี่น้องชมคลิปไปนำ แล้วก็สิฟังคอมเมนต์ไปนำเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์เพิ่นบอกว่านะคะเนาะ น้องคือมักแท้ ฮ่าฮ่าฮ่านะคะ ต่อนะคะทุกคน เขาบอกว่าครูชินจัง ไอ้ก้อง อีกคนเป็นไผ บางคนก็ดูไม่ออกนะคะว่าเป็นใครนะคะ ก็คือผู้จัดการโบ๊ทค่ะ ดูทรงและเพิ่นว่านะคะเนาะ บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้น ข่อยหัวถ่าแล้ว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ผู้จัดการโบ๊ทครับ โอ้ย พากันเดินห้างด้วย โอ้ย หาเฮ็ดแต่แนวให้หมู่หัวเนาะ เพิ่นว่า แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ว่าซั่นค่ะ มักสามคนนี้เด้ แม่นสาวสามที่ไปหว่านแหบ่จ้า คือน่ารักแท้ อย่าว่าเถาะ อะไรอีกแต่ละวันแต่ละเดย์ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็เปิดเพลงใส่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นละ โอ้ย ข้อยก็อยากหัว โอ้ย บอสลูกไก่ออกหากินแล้วจ้า เลิศคักย่างห้าง เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง แม่หัวบ่คืน เพิ่นว่า คือกล้าไปย่างห้าง ว่าซั่น เพิ่นว่า <laughs> นะคะ โอ้ย สูแต่ละมื้อแต่ละเดย์ คนในเซ็นทรัลคือสิหัวคักเนาะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เอาอีกแล้ว น่ารักคลายเครียดดี ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือคอมเมนต์นะคะเนาะ แล้วก็สิมีอีกคอมเมนต์ค่ะ ที่เพิ่นคอมเมนต์บอกว่า เอา คือเป็นแบบนี้เนาะ แม่นอีหยังอีก เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเนี่ยค่ะ เพิ่นอันไปย่างเซ็นทรัลเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็มีไปหยอกนะคะ ไปหยอกเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หยอกอันผู้ที่เพิ่นนั่งกินข้าวอยู่ค่ะ เพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากหัวเนาะค่ะเนาะ น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ค่ะทุกคน เรามาฟังคอมเมนต์ต่อไปกันนะคะ เพิ่นบอกว่า รปภ. ห้างปล่อยผ่าน เขานึกว่ามาโชว์ตัวในห้าง อยู่กับบอสที่ความคิดสร้างสรรค์ ลูกน้องก็ซึมซับความคิดดีๆ แบบนี้ ชอบชอบ ช่วยกันจับส่งโรงพยาบาลจิตเวชด่วน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ขอบคุณครูชินจังที่นำเพลงน้ำตาสีม่วง 2024 ไปทำคลิปนะคะ พอดีว่าทางครูชินจังเพิ่นก็เอาลงคลิปแล้วนะคะ เพิ่นก็ใส่เพลงประกอบคือน้ำตาสีม่วง 2024 นะคะ ไปทำคลิปนะคะ แต่ว่าบ่กล้าเปิดลงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ ต่อมาค่ะ หมอคะ คนไข้หลุดมาสามคนค่ะวันนี้ อยากเห็นคลิปที่มีรีแอคความรู้สึกคนในห้าง ว่าซั่น เพิ่นว่าหลังจากที่อันสามคนเพิ่นไปย่างในห้างแล้วนะคะเนาะ ว่าคนในห้างนั้นเพิ่นบอกว่าจั่งใดแหน่ เพิ่นเห็นแล้วเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ลูกบอสบิ๊กทำได้ทุกอย่างจริงๆ FC ตื่นฮอดกันบาดนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า นะคะเนาะ คุณคือรอยยิ้มของฉันในวันที่ฉันกำลังร้องไห้ ทำบ่อยๆ นะ แบบนี้ชอบ เยี่ยมเลยค่ะ เขาบอกว่าหัวเราะผู้จัดการโบ๊ทนะคะ ครูคะ ขอแบบไม่ใส่เพลงนะจ้า ว่าซั่น เพิ่นอยากฮู้ว่าของจริงเวลาไปเดินสิเป็นเสียงจั่งใดเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะค่ะทุกคน เป็นคลิปน่ารักน่ารักของคุณครูชินจัง แล้วก็ก้องวายุ แล้วก็ผู้จัดการโบ๊ทมาให้ทุกคนรับชมรับฟังกันค่ะ ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปด้วยได้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ